แต่คนเป็นห่วงแหละเออกำลังกำลังใจให้เรา
สบายดีค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ที่กับเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างณิชา
หนูไม่พูดได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
เรา move on ไปเลยเนาะสวยๆของเรานี้
ค่ะก็ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะ
ตอนนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
ใช้คำว่าโสดใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังณิชา
ค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ
จากคลิปเมื่อสักครู่กับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นการเปิดปากครั้งแรกของณิชาครับที่มีประเด็นเกี่ยวกับโตโน่นอกใจเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งโตโน่เนี่ยไม่เคยได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเลยนะคุณผู้ชม รวมถึงณิชาเองเนี่ยงานก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าหลายคนก็จับสังเกตว่าสีหน้าแววตาของณิชาเนี่ยมีความสุขมากขึ้น happy มากขึ้นเพราะว่ามีคนรอบข้างที่ดีนะฮะรวมถึงครอบครัวที่ส่งกำลังใจให้กับณิชาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ส่วนเรื่องทริปต่างๆเนี่ยนะฮะก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าณิชาเนี่ยไม่ได้เดินทางไปเซี่ยงไฮ้กับครอบครัวโตโน่นั่นเองนะฮะแต่ว่าไปเที่ยวเขาหลักกับครอบครัวเช่นเดียวกัน แล้วก็มีภาพออกมาบน อินสตาแกรมนั่นเองนะครับก็ยังเป็นการที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจอย่างมากมายนะฮะซึ่งล่าสุดอย่างที่บอกว่าณิชาเนี่ยเปิดปากครั้งแรกหลังจากที่ออกงานนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเราไปฟังณิชากันหน่อยครับว่ามีการพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยว่าอย่างไรกันบ้างครับ
อ่ะตอนตอนนี้ณิชาล่าสุด
ใจเป็นไงบ้าง
ว่า
หลายคนเป็นห่วงแหละเออกำลังกำลังใจให้เรา
สบายดีค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ได้เห็นไหมว่าแบบคนส่งกำลังใจ
ให้เราเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็แบบเหมือนแบบ <laughs> ทำงานทำงานแล้วก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้มานั่งเช็คอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราเรารับรู้ถึงพลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งถึงเราใช่ไหม
หนูเป็นคนที่ได้รับพลังงานดีๆ จากคนทุกๆ คนอยู่แล้ว
บางคนก็เลยบอกว่าคุณณิชา strong มากเลย เก่งมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็ค่ะรับก็ได้ค่ะ
จริงๆสิ่งที่ทำให้ณิชาแบบรู้สึกว่าแบบเออเราเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคืออะไรอะคะลูก
โหคำถามลึกมาก
ครอบครัว
แต่ก็ก็ตัวเองด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเราเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเราเราก็ happy ดีค่ะ
เพื่อนรอบตัวด้วยไหมณิชาเพราะเพื่อนดูแบบ support เราแบบเต็มที่ไปไหนชวนไปไหนอะไรอย่างนี้ตลอด
จริงๆ ทุกคนแบบหนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆ มาตลอดอยู่แล้วค่ะ แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนูจะทำอะไรทุกคน support หนูเต็มที่มากๆอยู่แล้ว ก็เลยก็เลยแบบดีใจอยู่แล้วที่มีทุกคนรอบตัวที่ดีแบบนี้
แสดงว่าตอนนี้ไอ้ที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือหนูบอกว่าหนูโอเค
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูใช้ชีวิตปกติค่ะ
โอเค อ่า
สวยนะลูกเนาะ
หนูสวยหนูสวยหนูสวย
งานนี้ไม่มีปฏิเสธนะ
ที่กับเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างณิชา
หนูไม่พูดได้ไหมคะขอบคุณนะคะ
แต่
แต่ถึงสิ่งข้างหน้า
อืม
ณิชาค่ะแล้วกับเรื่องที่ผ่านมาก็คือขอข้ามเลยนะคะข้ามไป
ใช่ค่ะ
ข้ามไปเลย
เรา move on ไปเลยเนาะสวยๆของเรานี้
ก็ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะ หนัง Thunderbolt จะเข้าวันที่หนึ่งค่ะเราก็ต้องมาดูหนังกันค่ะ
ความสุขความสุขของหนูตอนนี้ลูก
คืออะไร
เรารู้สึกว่าแบบมันคืออะไรคะ
จริงๆก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ ความสุขก็คือไม่รู้หนูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่างค่ะ มันก็มันก็เหมือนเดิมแบบใช้ชีวิตได้ทำงานได้ได้กินของอร่อยได้เที่ยวกับเพื่อนอะไร
happy แล้ว
ใช่ก็ happy แล้วค่ะ
ตอนนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
ใช้คำว่าโสดใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังณิชา
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เออชัดเจนไม่ต้องถามซ้ำแล้วค่ะมาแล้ว
แฟนหน่อยแฟนหน่อย
ที่แบบว่าเป็นห่วงหนูมาตลอด
ค่ะก็ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะ ไปดู Thunderbolt กันนะคะ